สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันในหน่วยเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราชดำริชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิต แก่ประสบนิกรชาวไทยมาตลอดระยะเวลายาวนานกว่า 25 ปี ตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ และเมื่อภายหลังได้ทรงเน้นย้ำแนะแนวทางการแก้ไข เพื่อให้รอดพ้นและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมั่นคงยั่งยืน ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆ เรามาดูหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกันนะคะ เด็กๆเห็นวงกลมสีชมพูไหมคะ เราจะเรียกว่า พอประมาณ วงกลมสีเหลืองเรียกว่า มีเหตุผล และวงกลมสีฟ้าเรียกว่า มีภูมิคุ้มกัน การมีภูมิคุ้มกันจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขความรู้ ความรอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง และเงื่อนไขคุณธรรมก็คือความซื่อสัตย์สุจริต ขยันอดทน มีสติปัญญา และแบ่งปันค่ะ ต่อมาเรามารู้จักเกษตรทฤษฎีใหม่กันนะคะเด็กๆ จะแบ่งพื้นที่ออกเป็น 30 30 30 และ 10 ค่ะ 30 แรกก็คือ ปลูกพืชผลไม้ 30 ที่ 2 ก็คือการขุดสระน้ำ 30 ที่ 3 ก็คือการปลูกข้าว และอีก 10% สุดท้ายก็คือเป็นที่อยู่อาศัยของเราค่ะ เท่านี้เราก็จะแบ่งพื้นที่ทำกินตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ได้แล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาเรียนรู้การปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกันนะคะ อย่างแรกที่เด็กๆทำได้ง่ายๆก็คือ การประหยัดและอดออมค่ะ การปิดสวิตช์ไฟเป็นการช่วยพ่อแม่ผู้ปกครองประหยัดไฟฟ้านะคะ การแต่งกายได้ด้วยตนเอง การรับประทานอาหารและเครื่องดื่มให้หมด การเก็บของเล่นของใช้เข้าที่ด้วยตนเอง การรู้จักเข้าแถวตามลำดับก่อนและหลังค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้แล้วค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูโบขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ